สำหรับในบทที่หนึ่งของรายวิชาชีววิทยาพื้นฐานเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเซลล์วันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเจ้านี่เลยนะครับ เจ้านี่คือกล้องจุลทรรศน์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาศึกษากันว่ากล้องจุลทรรศน์มีประวัติความเป็นมาอย่างไร มีกี่แบบใช้อย่างไร รวมไปถึงอุปกรณ์หรือส่วนต่างๆของกล้องจุลทรรศน์ของเราเนี่ยครับมันสามารถทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันใน เรื่องแรกก็คือเรื่องกล้องจุลทรรศน์ครับ สำหรับในเรื่องกล้องจุลทรรศน์นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเรียนในเรื่องของประวัติการสร้างและก็การใช้กล้องจุลทรรศน์ในการศึกษา เริ่มแรกเนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันว่ามีนักวิทยาศาสตร์คนไหนบ้างที่เขาประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์แล้วเริ่มต้นในการใช้กล้องจุลทรรศน์ในการศึกษาสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆนะครับ กล้องจุลทรรศน์หรือไมโครสโคปที่เรารู้จักกันนะครับไมโครนะครับ ไมโครหมายความว่าเล็ก คำว่า scope scope เนี่ยนักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันมีที่มาจากการที่ในสมัยก่อนเรามีกล้องส่องทางไกลเนาะที่มันเป็นทรงกระบอกนึกง่ายๆก็นึกถึงเวลาเราดูหนัง Pirate of the Caribbean นะครับที่เขามีกล้องส่องทางไกลเป็นทรงกระบอกยาวๆตัวนั้นน่ะเรียกว่า scope ดังนั้นกล้อง ทรงกระบอก จึงเรียกว่า scope นะครับ กล้องทรงกระบอกที่ประกอบไปด้วยเลนส์แล้วสามารถนำมาส่องอะไรก็ตามที่มีขนาดเล็กได้จะเรียกว่า microscope นะครับดังนั้นพอจะทราบหรือนึกภาพออกเนาะว่าที่มาของ microscope มาจากไหนนะครับ ภาษาไทยใช้คำว่ากล้องจุลทรรศน์จุลแปลว่าเล็กๆนะครับทัศน์แปลว่าภาพหรือการมองเห็นก็คือกล้องที่ทำให้มองเห็นสิ่งเล็กๆแรกเริ่มเลยนะครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ พ่อลูกเจนเซนนะครับพ่อลูกเจนเซนเนี่ยเขาได้พัฒนานะครับกล้องจุลทรรศน์อันแรกขึ้นมานะครับโดยดัดแปลงมาจากการทำกล้องส่องทางไกลนี่แหละนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะมีความเป็นทรงกระบอกยาวๆนะครับลักษณะของทรงกระบอกของเขาจะประกอบไปด้วยเลนส์สองส่วนนะครับอันที่หนึ่งนะครับคือเลนส์ใกล้ตาครับเราเรียกว่า eye piece ส่วนอีกอันนึงนะครับเราเรียกว่าเลนส์ใกล้วัตถุนะครับอยู่ตรงนี้เลยตรงปลายอีกด้านหนึ่งเรียกว่า objective objective แปลว่าวัตถุ eye piece ก็ตานะครับดังนั้นอันที่หนึ่งอยู่ใกล้กับลูกตาใช้ในการมองนะครับส่วนอันที่สองเลนส์ใกล้วัตถุอยู่ไกลกว่านะครับจะใช้ในการส่องกับวัตถุซึ่งแน่นอนว่าในเมื่อลักษณะของมันคล้ายกับกล้องส่องทางไกลดังนั้นวัตถุที่สามารถใช้กล้องนี้มองเห็นได้มันก็ต้องเป็นวัตถุที่อยู่ในความสว่างนั่นเองนะครับคือมีแสงซึ่งกำลังขยายของกล้องตัวนี้อยู่ที่ประมาณสิบเท่านะครับ ต่อมาครับ ในอีกเกือบ หนึ่งร้อย ปีถัดมาครับแอนโทนีแวนเลเวนฮุกนะครับหรือแอนตันแวนเลเวนฮุก เขาก็ได้ประดิษฐ์นะครับกล้องจุลทรรศน์อีกแบบหนึ่งขึ้นมา นักเรียนจะเห็นความแตกต่าง ของกล้องจุลทรรศน์แบบนี้ครับแอนโทนีแวนเลเวนฮุกประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ขนาดเล็กมากเลยครับ สามารถใช้มือถือได้ครับ ความพิเศษของกล้องของเขาก็คือกล้องของเขาเนี่ยจะมี objective lens ขนาดเล็กนะครับ ติดอยู่บริเวณกึ่งกลางของแผ่นเหล็ก ตรงกลางของแผ่นเหล็กนี่สีเขียวที่ครูวาดนะครับ จะเป็น objective lens ของเขา ซึ่งถ้านักเรียนต้องการส่องวัตถุ เช่นครูมีน้ำเอาเอาหยดน้ำหนึ่งหยดนะครับ มาวางตรงปลายเข็มนะครับ ตรงนี้เป็นปลายเข็มนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ วางหยดน้ำลงไปนะครับ เราก็สามารถเอาไปส่องนะครับ โดยอีกด้านหนึ่งเราใช้ลูกตานะครับอันนี้ปลายเข็มแล้วเนาะ อีกด้านหนึ่งใช้ลูกตานะครับ แสงก็จะเดินทางผ่าน วัตถุแล้วผ่านเลนส์เข้าสู่ตาเรานั่นเองนะครับทำให้เราสามารถมองเห็นภาพได้ ทีนี้ครับ แอนโทนีแวนเลเวนฮุกเนี่ยเขาก็ชอบชอบใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการส่องสิ่งต่างๆ ตัวอย่างเช่นเอา เอาพวกน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆเนี่ยมาส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์ของเขานะครับ แล้วเขาก็ได้วาดรูปครับ ของสิ่งที่เขาได้ค้นพบ ในการส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ของเขาเนี่ยนะครับ เป็นตัวต่างๆ เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กต่างๆ มากมายเลยนะครับอ่ะอย่างตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ๆ มีใครเดาถูกไหมว่าตัวอะไรนะครับ ตัวนี้คือไรน้ำครับ ไรน้ำที่เราเอามาให้ปลากินนั่นแหละครับ ไม่ใช่ลูกน้ำที่เป็นยุงลายนะ อันนี้เป็นไรน้ำนะครับ นี่คือหน้าตาของเขา เห็นไหมแอนโทนีแวนเลเวนฮุกเห็นไรน้ำตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งหกหกห้า เกิดยัง ยังนะครับ ต่อมาครับเขาก็ศึกษาเยอะแยะมากเลย รวมไปถึงนี่ครับ เอาสเปิร์มนะครับ มาศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์ของเขานะครับ เขาก็ได้วาดสเปิร์มที่มีหน้าตาที่หลากหลายเนาะ สเปิร์มมีหลายแบบนะครับ อ่า ไม่ต้องถามนะครับว่าสเปิร์มใคร อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ อยากรู้ก็ไปจุดธูปถามเขาเองนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ หลังจากที่แอนโทนีแวนเลเวนฮุกเนี่ยเขาได้ศึกษาพวกนี้แล้วนะครับ เขาก็ นำเสนอสิ่งที่เขาค้นพบวาดเป็นรูปรวบรวมเป็นหนังสือเนี่ย แล้วก็ตีพิมพ์นำเสนอต่อสภาอังกฤษนะครับทำให้เขาได้รับการยกย่องนะครับว่า เป็นบิดาแห่งวิชาจุลชีววิทยานะครับ ระวังให้ดีนะครับ ดอกจันไว้นะครับ บิดาแห่ง วิชา จุลชีววิทยา วิชาจุลชีววิทยาเป็นชีววิทยาหรือวิชาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากนะครับ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกไวรัส แบคทีเรีย เชื้อราต่างๆ รวมถึงสัตว์ที่มีขนาดเล็กมากๆ นั่นเอง ก็จะอยู่ในกลุ่มวิชาจุลชีววิทยานะครับ ต่อมาครับคนสุดท้ายแล้วนะครับคนสุดท้ายครับคนนี้ครับมีความโด่งดังอยู่ของเขานะครับคนนี้คือโรเบิร์ตฮุก ซึ่งนักเรียนสังเกตนะครับเขาจะไล่เลี่ยหรือเกิดในยุคสมัยเดียวกันกับแอนโทนีแวนลีเวนฮุกนั่นแหละนะครับซึ่งสองคนนี้อยู่ในยุคเดียวกับไอแซคนิวตันด้วยนะครับ โรเบิร์ตฮุกเนี่ยเขาเป็นนักประดิษฐ์ครับสิ่งที่เขาประดิษฐ์มีเยอะมากเลยถ้าในทางฟิสิกส์สิ่งหนึ่งที่โรเบิร์ตฮุกประดิษฐ์ก็คือพวกกลุ่มของสปริงที่อยู่ในนาฬิกาชนิดที่เป็นนาฬิกาเข็มอะครับด้านในเขาจะมีขดลวดสปริงอยู่นะครับโรเบิร์ตฮุกเป็นคนคิดค้นเนาะทีนี้ถ้าในด้านชีววิทยาเนี่ยนะครับโรเบิร์ตฮุกเองเขาก็ได้ใช้ความรู้ความเป็นนักประดิษฐ์ของเขาเนี่ยในการประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ขึ้นมานะครับนักเรียนจะเห็นว่ากล้องจุลทรรศน์ของโรเบิร์ตฮุกเนี่ยเริ่มมีความซับซ้อนแล้วมีความคล้ายกับกล้องจุลทรรศน์ที่เราใช้กันแล้วเพราะอะไรมีทั้งส่วนให้แสงนะครับ ส่วนให้แสง ที่เป็นลักษณะของโคมไฟที่เป็นโคมไฟน้ำมันนะครับ oil lamp นะครับแสงเดินทางผ่านโคมไฟน้ำมันออกมา ผ่าน ถ้วยที่ผ่านตัวเลนส์ที่เป็นน้ำนะครับทำให้เกิดการกระจายแสงหรือเปล่งแสงนึกภาพนะสมัยนั้นยังไม่มีหลอดไฟนะครับ แสงก็จะเดินทางมาชนกับชิ้นตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่างของเรานะครับ specimen นะครับเช่นมีตัวอย่างใบไม้อยู่นะครับอ่าหัวใจก็ได้นะครับ อ่ะแสงกระทบกับตัวอย่างเสร็จแล้วก็วิ่งเข้าสู่กล้องจุลทรรศน์นะครับนี่คือตัวกล้องนะครับ ด้านในของตัวกล้องนะครับ ด้านในของตัวกล้องเนี่ยก็จะมีลักษณะของเลนส์ต่างๆเช่นกลุ่มของ objective lens หรือเลนส์ใกล้วัตถุ ไม่ได้มีอันเดียวนะครับด้านในจะมีชิ้นเลนส์หลายชิ้นเลยนะครับทำหน้าที่รวมแสงหรือปรับ ปรับกำลังขยายต่างๆนะครับจนกระทั่งมาถึงเลนส์ชิ้นสุดท้ายที่เป็นเลนส์ใกล้ตาเลยเรียกว่า eye piece นะครับ เลนส์ใกล้ตา อ่ะนี่ก็คือลักษณะกล้องจุลทรรศน์ของโรเบิร์ตฮุกนั่นเองสิ่งที่สำคัญนะครับที่ทำให้ทำไมเราต้องรู้จักโรเบิร์ตฮุกนอกจากการประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ที่ซับซ้อนแล้วนะครับ นี่คือภาพที่โรเบิร์ตฮุกได้วาดไว้ครับ อะไรเนี่ยเป็นห้องๆเลยนะครับสิ่งที่โรเบิร์ตฮุกค้นพบก็คือโรเบิร์ตฮุกเนี่ยเขาได้เอาเปลือกไม้ คอร์กนะครับเอามาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เสร็จแล้วครับโรเบิร์ตฮุกพบว่าไอ้เปลือกไม้ที่เขาส่องเนี่ยมันมีเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆเนี่ยเรียงตัวกันมากมายเป็นห้องๆนะครับโรเบิร์ตฮุกได้เรียกห้องตัวนี้เขาว่าเซลล์ นะครับเรียกว่าเซลล์ดังนั้นโรเบิร์ตฮุกเป็นคนที่นิยามคำว่าเซลล์ขึ้นมาเป็นคนแรกนะครับว่าเซลล์เนี่ยคือห้องขนาดเล็กๆที่อยู่ภายในเปลือกไม้หรืออยู่ภายในสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ ทั้งสามคนครับ เจนเซนแอนโทนีเอ่อโทษเจนเซนแอนโทนีแลแวนลีเวนฮุกแล้วก็โรเบิร์ตฮุกเนี่ยทั้งสามคนก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีคุณูปการทางด้านชีววิทยาก็คือมีความสามารถในการประดิษฐ์อุปกรณ์ที่เรียกว่ากล้องจุลทรรศน์ขึ้นมานะครับทำให้ในปัจจุบัน กล้องจุลทรรศน์เนี่ยถูกพัฒนาไปใช้ในวงการทางการแพทย์ รวมไปถึงวงการทางชีววิทยา แล้วนอกจากนี้ยังไปถึงวงการต่างๆ เช่น วัสดุศาสตร์ หรือในในงานอุตสาหกรรมต่างๆ ก็มีการใช้กล้องจุลทรรศน์เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนในเรื่องถัดไป